สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family จ้า อย่าเสียงดังค่ะแม่คะอย่าเสียงดังนะคะ มานะคะแม่จิ๋มส่งคุณพ่อมาทำงานนะคะ มาเจอลูกสาวกับลูกชายของเรา หลับปุ๋ยทั้งคู่เลยนะคะ ดูนะคะแม่แม่คะ หลับปุ๋ยเลยหลับสบายเลยนะคะ ตอนนี้9 โมงกว่าๆนะคะ จะ10 โมงแล้วนะคะ เพราะว่าน้องต้องเข้าลานแสดงแต่ว่า มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะคะ จะเอายังไงดีคะคุณพ่อคะจะปลุกน้องหรือว่าจะยังไงนะคะ ดูนะคะ หลับปุ๋ยทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ อันนี้แม่จิ๋มไม่กล้าเสียงดังนะคะเขาบอกว่าไม่กล้าเสียงดังนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ถ้าหลับ หลับปุ๋ยเลย <laughs> โอ้ยน่าเอ็นดูทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ เพราะว่าดูจากแดดส่องนะคะ อันนี้คือยังเป็นช่วง ยังไม่ถึง10 โมงนะคะ ดูนะคะ หลับแล้วมีเสียงกรนด้วยนะคะแม่แม่ขา แม่แม่ได้ยินไหมเอ่ย มีเสียงน้องเล็กเรากรนด้วยนะคะ โอ้โห หลับสบายใจเลยนะคะ หลับสบายใจเลย โอ้โห ดูท่าเก็บงวง ได้สวยจริงๆนะคะ โอ้โห นู่นนะคะ ทางนู้นไปแล้วนะคะ พี่เฟดนะคะ กับน้องน้ำค้างนะคะ เพื่อจะเข้าร้านแสดงนะคะ ไปแล้ว แต่ว่าลูกสาวเรายังหลับอยู่ค่ะ <laughs> ยังหลับอยู่จ้าแม่จ๋า เอายังไงดีเนาะ อ่ะพี่บัวก็หลับนะคะ ดูนะคะส่งพี่น้อง เอ๊ะเมื่อคืนเขาไปเที่ยวไหนกันเนี่ย ฮะเขาพากันไปเที่ยวไหนเนี่ย เขาไปดูหนังกลางแปลงที่ไหนมาเนาะหลับทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ โอ้ อะว่ายังไงคุณพ่อ จะปลุกเลยดีไหมคะ จะปลุกเลยดีไหมคะ ให้หลับก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยสักพักค่อยปลุกน้องนะคะ พี่บัวน่าจะตื่นแล้วนะคะ พี่บัวน่าจะรู้ตัวแล้วนะคะ แต่ทางนี้หลับปุ๋ยเลยค่ะแม่ มีเสียงกรนด้วยนะคะ มีเสียงกรนด้วย <laughs> อันนี้บรรยากาศก่อนที่จะไปทำงานช่วงเช้า เอารู้ตัวแล้วค่ะ รู้ตัวหรือว่ายังไง ยังไง จะนอนต่อหรือว่าจะลุก อ่ะ
ตื่นตื่นตื่นแจ้งแล้วตื่นตื่น
อ่ะ อ๋อพี่บัวตื่นแล้ว ผู้บ่าวเราตื่นแล้วนะคะ ผู้บ่าวเรา ตื่นแล้วจ้า ส่วนน้องเล็กของเรายังหลับอยู่นะคะ
ตื่นตื่นแจ้งแล้วตื่นตื่น
ยังหลับต่อนะคะ โอ้โห ผู้บ่าวตื่นแล้วนะคะ ผู้บ่าวขี้เศร้า <laughs> ผู้บ่าวขี้เศร้า ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ อ่ะดูน้องได้ยินเสียง
ตื่นลุกตื่นตื่นตื่น
คุณพ่อให้ย่าพี่บัวตื่นเลยนะคะ
ไปทำงานจ้าคนสว้
โอ
ย
ยลูกสาวขี้เฉาว้าย
พี่เข้าไปหมดแล้วลูก
ยังงวงเงียอยู่ค่ะโอ้ย ดูนะคะ
ไม่อยากตื่นเลยนางบอกไม่อยากตื่นเลยนะคะดูนะคะ
ตื่นมายกต่อเลยโอ้ยลูกสาว
เด็กน้อยขี้เศร้า
โอ้โห หลับสบายทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ
น่ารักมากๆหนูไม่อยากไปทำงานเลยแม
อันนี้เป็นเหตุการณ์ปกติในแต่ละวันนะคะ
่หนูยังอยากนอนอยู่ดูตานะคะ
ตาเปิดขึ้นไหมลูกโอ
โอ้ยน้องพล้อย
ย น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะแม่แม่จ๋า
อันนี้อาการเวลานะคะไม่อยากไปทำงาน
หนูยังไม่อยากไปทำงานเลยค่ะแม่หนูอยากนอนต่อ
ไปได้แล้วคนเก่ง
<laughs> คุณพ่อบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะต้องไปลูกต้องไป
โอ้ยต้องปลุกนะคะแม่ขา คุณพ่อปลุกนะคะ
โอ้ย สงสารลูกสาวดิ
คุณพ่อต้องปลุกไปทำงานโอ
ไม่อยากปลุกไม่อยากกวนน้องเลยนะคะ
้ ยดูตานะคะ
แต่ด้วยหน้าที่นะคะเพราะว่าถึงเวลาเราต้องเข้าลานแสดงนะคะ
ยังไม่ตื่นเลยป้าคนเก่ง
10 โมงเช้านะคะรอบ 10โมงเช้านะคะ น่าจะพากันหลับตั้งแต่เช้าแล้วนะคะโอ้ยดูตา
วันนี้ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องล้างหน้าเลยนะคะ ป้าได้เวลาแล้วลูกมา
ตานี่ยังไม่อยากเปิดเลยนะคะแม่ขา
โชคดีนะคะโอ้ยไม่อยากไปเลยพ่อ
โอ้ ย
ดูนะคะ
ตื่นมาคุณพ่อชวนเลยนะคะ
โอ้ย
ชวนไปทำงานเลยอ่ะ
เหลือโตลูกสาวหลาดีไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะแม่แม่จ๋าลูกสาวแม่แม่นะคะไปแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ
ดูนางยังไม่กระปี้กระเป๋าเลยนะคะไม่กระปรี้กระเป๋าในการทำงานเลยนะคะเช้านี้
จะ 10 โมงเช้าแล้วนะคะ ใกล้เวลาแสดงแล้วนะคะ โอ้ยนอนหลับทั้งพี่ทั้งน้อง
อ่ะ ไปลูกโชคดีนะจ๊ะคนสวย
ไปแล้วจ้าดูนางไม่อยากไปนะคะ
โชคดีนะคะ
พ่อไปก่อนชีพ่อไปก่อนชี
เอ้ ยเนาะ ดูนางไม่อยากเดินนะคะไม่อยากไปนะคะแม่แม่ค่ะ
หนูขอนอนต่อไม่ได้เหรอพ่อดูนะคะ
โอ้ย
น่าเอ็นดูที่สุดเลยนะไม่อยากไปนะคะ
คุณพ่อรอหน่อยแล้วกันรอหนูหน่อย
โอ้ยน้องพลอย ไปแล้วนะคะ
ลูกสาวขี้เศร้าผู้บ่าวขี้เศร้านะคะ
สองพ่อลูกนะคะ จะเดินเส้นทางลัดนะคะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วจ้า ทางนี้ว่ายังไงเนาะผู้บ่าวรูปหล่อ ผู้บ่าวรูปหล่อของเราเป็นยังไงเนาะ
พี่บัวชุดหล่อพี่บัวชุดหล่อ
<laughs> ตื่นขึ้นมากินต่อเลยนะคะ
ยืนกินหล่อๆเลยยืนกินหล่อๆเลยครับ
ตื่นขึ้นมากินต่อเลยพี่บัว
น้องไปแล้วนะคะนู่นนะคะเห็นลังไวๆนะคะ
โอ้โห หลับสบายทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะเนี่ย
ลังไวๆ ไม่อยากไปเลย น้องพลอยบอกว่าหนูไม่อยากไปเลยกำลังนอนนะคะกำลังเคลิ้มกำลังฝันหวานนะคะ
ไหนน้องเล็กไปถึงไหนแล้วเนาะน้องเล็ก ถึงไหนแล้วล
มีเสียงบู่นนิดๆนะคะ
ก
เมื่อกี้คุณแม่เข้าไปดูใกล้ๆนะคะมีเสียงบ่นด้วยนะคะแม่จ๋า
เดี๋ยวจะมองเห็นน้องเดินผ่านอยู่นะคะเพราะว่าแม่จิ๋ม กล้องส่งไปทางโน้นนะคะ
หลับทั้งพี่ทั้งน้องเลยหลับสบายเลยนะคะอากาศดีวันนี้นะคะ
โอ้ ทำอะไรอยู่ทางคุณพ่อคุณลูกนี่
ลมเย็นนะคะสบายสบายเลยนะคะ ไม่อยากไป
บัวกินสบายใจเลยนะคะ
นางไม่อยากไปทำงานนะคะเห็นเสียงคุณพ่อบ่นอยู่นะ
ไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าจะมี
โอ้ยเห็นบาปลูกสาวละข่อยเด
นักท่องเที่ยวมานั่งช้างหรือเป้ล่านะคะแต่ว่าช่ว
นางกำลังนอนนะคะกำลังเคลิ้มเลยนะคะดูนะคะ
งเช้าวันนี้น่าจะมีไม่เยอะนะคะวันจันทร์นะคะ
ไม่อยากไปเลย
โอ้ยมาโยนดินใส่แม่อีกแล้ว พี่บัว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ
ไหนน้องเล็กนะคะคุณพ่ออยู่ไหน ยังไม่
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ไปไหนเลยนะคะ พากันยืนทำอะไรเนาะคุณพ่อคุณลูก
ครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะ ลูกสาวบ้านนี้นะคะ <laughs> พากันนอนเว้นนะคะพากันนอนกลางวันนะคะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับ ครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family ค่ะ พี่บัวไม่เอาแม่ไม่เอาน้ำมนต์นี้ลูก <laughs> ดูนะคะ โอ้ย ว้าวเดี๋ยวไม่ให้กินหมดแล้วนะคะ
ไหนลูกสาวลูกสาว
อันนี้คือเขาขอนะคะ
ลูกสาวไปถึงไหนแล้วเนาะ
ขอให้เราโยนอาหารให้เขาอีกครั้งนะคะให้เขาโยนสับปะรด
ไปหรือยังเนาะ
ให้แม่โยนสับปะรดนะคะ
ไปแล้วนะคะ
โยนหญ้าให้เขานะคะ
นู่นนะคะ กับคุณพ่อนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่
ในลูกสาวไปถึงไหนแล้วเนาะ
ยนู่นนะคะ
นู่นนะคะไปแล้วนะคะอยู่ตรงหอคอยนะคะแม่เห็นไหมคะ
<laughs> นางไม่อยากไปนะคะสภาพ เด็กน้อยขี้เศร้านะคะ ไม่อยากไปทำงานนะคะ
นะเดินตามคุณพ่อนะคะ
ไม่อยากไปทำงานดูเดินตามคุณพ่อนะคะ <laughs> โอ้ย
น่าเอ็นดู นางไม่อยากไปเลยนะคะ ดูแล้วนะคะ โอ้ยเห็นบาปลูกสาวข่อยด
หนูยังงงเงอยู่คุณพ่อมาปลุกให้หนูไปทำงานนะคะ
ี กำลังฝันนะคะกำลังเคลิ้มสบายสบายเลยนะคะคุณพ่อไม่น่ามาปลุกหนูเลยนะคะ
อันนี้เป็นกิจวัตรนะคะของนางนะคะคุณพ่อบอกว่าต้องปลุกนะคะต้องปลุกน้องนะคะ นู่นนะคะ ไปแล้วจ้า เห็นบ่เนาะ
ไปแล้วจ้า
<laughs>
ขอให้ happy กับการทำงานนะจ๊ะ คนสวยของแม่นะคะ
คุณพ่อเรียกนะคะ <laughs> ชาวบ้านเขาไปถึงไหนแล้วลูกเอ
มาเจอหลับทั้ง้คู่เลยนะคะ
ยไม่ใช่เขาแสดงได้ฉากหนึ่งนะบอไม่อยากไปนะคะดูนะคะ
<laughs> พูดไม่ออกโบกไม่ถูกนะคะ สงสารก็สงสารนะคะ
<laughs> ดูนะคะ
ไม่อยากปลุกนะคะเพราะว่า
เห็นไหมเอ่ยแม่เห็นไหมคะ
อยากให้เขานอนต่อนะคะ
ดูดีๆนะคะนู่นนะคะ
การนอนคือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ
ถัดจากช้างสองเชือกนะคะ ที่ยืนอยู่นะคะ น่ะเดินไปกับคุณพ่อนะคะ
น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เดินไปกับคุณ
น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ
ไหนลูกสาวล่ะ ไหนลูกสาวล่ะ โอ้ยังกินอยู่ ยังกินอยู่
ไปแล้วนะคะ อีหนูของเราไปแล้วนะคะ
ไม่อยากไป เอาไม่อยากไปนะคะ <laughs> ดูนะคะ
หนูบ่อพลอยไปแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย คนไม่อยากไปทำงาน บังคับให้ไปทำงานอยู่ได
โชคดีกับการทำงานนะค้ะ
นะคะ
คนสวยคนเก่งของแม่ๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากความน่ารักนะคะของน้อง
ผู้บ่าวขี้เซานะคะ น้องสาวขี้เซาโอ้ยพากันนอนเว้นนอนเว
เด็กน้อยขี้เศร้านะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ
้น
สำหรับคลิปนี้
พี่บัว
สวัสดีค่ะ
ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี